คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำโดย ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโรจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมคณะผู้บริหารจัดงานแสดงมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการ และอายุงานประจำปี 2566 โดยจัดให้มีพิธีไหว้หลวงพ่อทันใจ ณ วิหารหลวงพ่อทันใจ สักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ในรัชกาลที่ 9 พิธีไหว้โฮงยา ลาเจ้าตี้ ณ ศาลพระภูมิ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และสืบชะตา และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ณ ระเบียงชั้น 2 อาคารเรียนรวม โดยในปีนี้คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีผู้เกษียณจำนวน 167 ท่าน เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2566 ณ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน